สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้อง ป้าดาพามาท่งลัดงัวเบิ่ง หาแนวอยากแนวกินนี่แหละค่ะ หากินคือเก่าละค่ะพี่น้อง ค่ะ กลางทุ่งนาแดดแดดค่ะ เมื่อวานนี้ติดงานเนาะค่ะเนาะ เลยไปหาแนวอยู่แนวอยากเลย ค่ะ ยังลอยอยู่ ยังลอยอยู่ มีขี้ตมขี้เต่าพร้อม โอ้ ตับเต่า งัวเข้าบ้านแล้วค่ะพี่น้อง อู้ กำลังไปกัน เนาะหอดปลาขอนดินทุดทุดทุดอยู่นี่ค่ะ <laughs> ย่างจนเมื่อยค่ะ คุณน่ะเสียงเพิ่นบอลนี่ค่ะพี่น้อง หมอมอยู่นี่ โอ้ เดี๋ยวขอลือก่อนค่ะ รกเหลือเกิน รกเหลือเกิน โอ้ แม่ประท่านตัวนี้ มีปลาอะไรมั่ง มีปลาอะไรมั่ง โอ้ เข็งปลาคอ ว้าบ่ได้เอาเจียวมานำค่ะพี่น้อง นี่เสีย โอ้ เก็บขี้ตมหมดเลยค่ะ อีกกระดอก ตามมาลุยขี้ตมอีกแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย มันหมดหรือยัง เดี๋ยว หลายค่ะ หมดจ้า อันนี้ติดเตาค่ะพี่น้อง เอาทุกอย่างที่กินได้ เอา ตับเต่าจ้า เดี๋ยวต้องตับเต่าค่ะ ปลาก็ได้ ตับเต่าก็ได้ค่ะพี่น้อง นี่เอาทุกอย่างเนาะค่ะ ตับเต่า ได้กินให้ค่ะ นี่ค่ะ เพีย เขียดก็มี เฮ้ย ตับเต่า ตับเต่า เขียดจะนะค่ะ แมงตับเต่า โอ้ ตับเต่ามีสองสายพันธุ์นะคะ อันนี้สายพันธุ์นี่มันเป็นตัวกลมๆ นะคะเนาะ อีกสายพันธุ์หนึ่งสิเป็นแหลมๆ นะคะ มีหอกนะคะ เขาเอิ้นแมงกีเต่าหอกค่ะ อันนี้แมงกีเต่าหมุม อู้ย เขียดจะนะใหญ่ค่ะ โอ้ย แมงกีเต่าหลาย นี่ออกหากินค่ำค่ะพี่น้อง โอ้ เขียดจะนะ โอ้ มีทั้งปลาได้ทั้งเขียด โอ้ สามตัวบักใหญ่เลยค่ะ แมงตับเต่า ไม่ได้กลัวแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะ พี่น้อง เอาพ้อบวกใหญ่ค่ะ ไปไปลูกหลาน เมือบ้าน เมือบ้านแล้ว บวกนี่บวกใจค่ะพี่น้อง <laughs> น้ำไหล ว้า ขึ้นเมือแล้วค่ะ ค่ำแล้ว เล่นคอยแล้ว กลับ กลับ กลับแล้ว กลับแล้ว ค่ำแล้ว เร็ว ค่ะพี่น้อง กลับแล้วค่ะ งัวกับเข้าบ้าน คนก็สิเข้าบ้านนำค่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ ได้หลายอยู่ค่ะพี่น้อง ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เรื่องผลงาน เครื่องกระตาแล้วค่ะพี่น้อง ตัวนี้เป็นเขียด เขียดแมงกีเต่าแมงดาค่ะ เหมือนอยู่ค่ะพี่น้อง ไปค่ะ กลับบ้านแล้วค่ะ งัวกลับแล้ว โอ้ ขามคลองมาแล้ว เอิ้นเอาลูกน้อย ค่ะ บรรยากาศ ลมแฮงเลยค่ะพี่น้อง อากาศหนาวๆ เย็นๆ นะคะ กลับแล้ว กลับแล้ว งัวหมู่หนึ่งยังอยู่นี่ ยังไม่ได้กลับ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ คลิปนี้ฝากเพียงแค่นี้ค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ